สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เกดอยู่ที่ร้าน Classy Nail ค่ะ เป็นร้านทำเล็บแล้วก็ต่อขนตาค่ะ ตรงนี้เรียกว่าบัวไลดวงจันทร์ค่ะ ถ้าเรามาจากทางวัดตราดอะค่ะ เราก็จะเจอ เค ที วี หกหนึ่งเก้า นี้ค่ะ ถ้าเจอ เค ที วี หกหนึ่งเก้า แล้วเราก็ตรงไปอีกนิดนึงค่ะ ก็จะถึงแล้วค่ะ ตรงมาอีกนิดนึงเราก็จะเจอนี่ค่ะ ร้านซุปเปอร์ซักค่ะ แล้วก็เซรามาร์ทค่ะ แสดงว่าเรามาถึงหน้าปากซอยที่จะเข้ามาร้านนี้แล้วค่ะ ร้าน Classy Nail and Eyelast อยู่ในซอยนี้ค่ะ ข้างๆเซรามาร์ทค่ะ แล้วเราก็เดินเข้าซอยไปเลยค่ะ ประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะ เราก็จะเห็นร้านนั้นค่ะ ร้านสีชมพูนั้นนะคะ แสดงว่าเรามาถึงแล้วค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นคือติดกันเลยอะค่ะ ก็จะเป็นร้านนวดค่ะ แล้วถัดจากร้านนวดก็จะเป็นร้าน Classy Nail and Eyelast ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านเขาอะชื่อ Classy Nail and Eyelast นะคะ เมื่อกี้ตอนต้นคลิปอะค่ะ เกดพูดชื่อร้านเขาไม่ครบอะค่ะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยร้านสีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ พี่เห็นมีสีเยอะมากเลยค่ะ แต่ละชั้นนี่ แค่ชั้นนี้คือเยอะมากเลย มันต่างกันยังไงคะ อย่างอันนี้อะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกากเพชร shimmer ค่ะ
ข้างบน ค่ะ
เป็นสีแบบออกนูด
ค่ะ
ๆ อย่างนี้จะเป็นสีลูกแก้วเวลาแบบเล่นไฟมันจะแบบสะท้อน
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
แล้วก
อัน็นี้ไหมคะอันนี้
อันนี้จะเป็นสีสีไซรัปค่ะ เวลาทาแล้วแบบจะเหมือนแบบเราสุขภาพดี
ค่ะ
มือเราแบบผิวสุขภาพดีอะค่ะ
อันนี้ค่ะ เหมือนกันไหม
อันนี้เป็นลูกแก้วค่ะ
อ๋อ ลูกแก้วเหมือนข้างบนใช่ไหม
สีลูกแก้วเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันเป็นเฉดสี เป็นลูกแก้วแบบโมโนแกรมอะค่ะ
อ๋อ อันนี้ให้ลูกค้าเลือกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ข้างหลังนะคะ ข้างหลังเหมือนไหม
ข้างหลังก็จะเป็นสีแบบพื้นๆนะคะ
ค่ะ
เราเอามาแบบมาทาพื้นให้ลูกค้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสีพื้นเหมือนกัน แต่เป็นอีกเฉดสีหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ แล้วก็มีสีต่างๆให้ลูกค้าเลือกแบบนี้ใช่ไหมคะเยอะเลย
ใช่ค่ะอันนั้นก็จะเป็นไซรัปสุขภาพดีค่ะ
ค่ะ ข้างล่างนะคะ
ข้างล่างจะเป็นสีพาสเทลค่ะ พาสเทลแบบน่ารักมุ้งมิ้งแบบพาสเทล
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ยังมีอีกนะคะ
อ้าว อันไหนคะ
นี่ค่ะ ก็จะเป็นกากเพชร
ค่ะ ค่ะ
สีกากเพชร แล้วก็จะเป็นลูกแก้วค่ะ อีกอีกโทนสีหนึ่งแล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นสีสะท้อนแสงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สีเงา สีสะท้อนแสง
อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดว่าไปเที่ยวผับนี้แบบสะท้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือจะสะท้อนออกมาเป็นสีชมพูสีฟ้าแบบนั้นเลยค่ะ จะเป็นแสงออกมา
อ๋อ
ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นสะท้อนแสงเหมือนกัน แต่จะเป็นแบบกลางวันจะเป็นโทนสีปกติทั่วไปอะค่ะ แสงคืนก็จะเป็นสะท้อนแสงไปเที่ยวผับเห็นเลย
ค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะ
จะมี
ร้านเรามีสีสะท้อนแสง
สะท้อนแสงหลายหลายเฉด
ให้กับ สายตี้
อย่างเนี้ยค่ะ ทากลางวันก็จะเป็นสีแบบนี้เลย อยากได้แบบยังไงก็ได้ แต่พอกลางคืนก็จะสะท้อนแสงค่ะ
อุ้ยน่าอยากมีบ้างจัง
ค่ะ แล้วก็
อันนั้นด้วยใช่ไหมคะ
อันนั้นก็จะเป็นสะท้อนแสงเหมือนกันค่ะ
ค่ะ อ๋อน่ารักเชียว
แต่เป็นหลายเฉดสี
อันอันนี้เป็นสีนีออนแค่กลางวัน
สีนีออน กลางวัน
กลาง
อ๋อ
จะแบบเป็นโทนนี้
คืนไม่ได้เรืองแสง
ค่ะ
เป็นนีออนอันนี้เหมาะสำหรับหน้าร้อนนะไอ สงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง
อ๋อ เออใช่ใช่จะถึงสงกรานต์แล้วเนาะ
สีนีออนค่ะและอันนี้คือสีอะไรนะ
ใช่ ไหน
นี่
อันนี้ก็สี อันนี้ลูกแก้วเหมือนกัน
ลูกแก้วค่ะ คือหลายเฉดสีมากเพราะว่าต้องให้ลูกค้าเลือก
ค่ะ แล้วพี่เห็นนะคะคือมีเยอะมากเลยไม่เหมือนกันคือแบบหลายยี่ห้อเยอะมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ
ค่ะเราจะเลือกใช้สีที่คุณภาพดี อย่าง อย่างถ้าสีอย่างนี้ก็คือ
ค่ะ
สีเขาจะแบบมีราคาหน่อย แต่ว่าเวลาทามาเม็ดสีเขาจะแน่นค่ะเขาจะสวย
ค่ะ
ก็จะเป็นลูกแก้ว shimmer อยู่ในนี้
ค่ะ
แต่ละเบอร์ค่ะ
ค่ะ
ยังมีอีกนะคะ แต่เก็บเอาไว้อยู่ ไม่ได้ มันไม่มีที่วาง <laughs> ที่ร้านสีเยอะมากค่ะ แล้วก็พวกอะไหล่ติดเล็บเยอะมากๆ ลูกค้าถือแบบมาเลย มีให้หมด
ว่า
อ๋อดีมากเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> มีทุกแบบที่ลูกค้าอยากได้ค่ะ ร้านเราค่ะ มีช่างประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี คือน้องตะไบเล็บสวยมาก ก็คือได้ทุกแบบทุกทรงอยากได้ทรงไหนคือมาได้เลย แล้วก็ถือเล็บเข้ามาน้องคือเพ้นท์ได้สวยตรงแบบมาก แล้วก็คือที่ร้านจะทำออกมาคือไม่หลุดไม่ลอกไม่ร่อนไม่เกี่ยวผม คือภายในเจ็ดวันนะคะ ถ้าทำกลับไปแล้วคือหลุดลอกล่อนกลับมาให้ที่ร้านทำให้ฟรีค่ะ แต่ไม่หลุดหรอกจริงๆ เพราะที่ทำมาคือยังไม่หลุดเลย คือน้องทำแบบ เล็บสวยมากจริงๆ ก็คือเนี่ยเล็บอยากให้มาลองค่ะ
อยากให้มาลอง
ลองมาดูได้ก็คือแบบ
มีประสบการณ์สิบปี
น้องทำสวยจริงๆตะไบสวย
ค่ะ ไหนดูหน่อยสิคะพี่เห็นเล็บช่างนี่
อย่างเล็บช่างอาทำกันเอง อันนี้เล็บ
อ๋อตรุษจีนใช่ไหม
วาเลนไทน์ อันนี้ตรุษจีนค่ะ
ใช่ค่ะตรุษจีน
ตอนนี้มาถ่ายอ่ะก่อน
น้องเพ้นได้คือแบบ สวยมาก คือรีวิวของร้านเข้ามาดูได้ น้องเพ้นสวย
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้พี่เกดลองทำดูค่ะว่าออกมาเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวให้พี่เกดบอกเลยว่าที่ร้านทำออกมาจริงอย่างที่พูดไหม
ค่ะคือว่าเนี้ยค่ะมือพี่เล็บอะค่ะสุขภาพไม่ดีมากเลยค่ะมันอ่อนแอแล้วมันชอบฉีกแล้วก็ชอบลอกเป็นชั้นๆเนี่ยทำได้เหรอคะ
อ๋อ ทำได้ค่ะ ที่ร้านอ่ะก็จะทำรักษาหน้าเล็บให้ด้วยแล้วก็จะถนอมหน้าเล็บให้ลูกค้า
ค่ะ
ตะไบหน่อยเดียว
ค่ะ
ตะไบนิดเดียว
คือไม่ทำลายชั้นเล็บ ไม่ทำลายหน้าเล็บ่ค่ะ
ใช
นี่มือนะคะมือและเล็บก่อนทำนะคะ นี่มือจะผอมๆหน่อยนะอ่ะ อ่ะน้องเขาจะเริ่มทำแล้วค่ะ มะรืนนี้ตรุษจีน แล้วก็ต่อไปก็วาเลนไทน์ เอาสองเทศกาลมารวมกันได้ไหมคะยังไง
อ่าได้ค่ะ
อ่ะพี่ชอบสีชมพูนะ
อ่าฮะ
<laughs>
เดี๋ยวจะเพ้นสีสีแดงให้
ชมพู เอาเป็นชมพูแต่มีความเป็นตรุษจีนด้วยแล้วก็วาเลนไทน์ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ นี่เข้ากับร้านมากร้านก็สีชมพู มุ้งมิ้งมากเลยอะค่ะร้านอะ อุ้ยแค่นี้ก็สวยแล้วอะไม่ต้องทำอย่างอื่นแล้ว อันนี้คือก็ที่มันก็เป็นการแต้มสีใช่ไหมใช่ไหม
อัมเบเป็นการไล่ไล่สีค่ะ
ทำเลยค่ะ อ๋อ
น่ารักไหม
อ๋อแล้วมันก็จะวิ้งวิ้งแบบเนี้ยเหรอคะ
ใช
ใช่ครับคุณเกต
่ค่ะ
อันนี้ทำเล็บแบบว่าวาเลนไทน์ค่ะ
อุบเลยค่ะ
อุ๊ยจะสวยแล้ว อุ้ยทุกคนคะข้างนี้เสร็จแล้วนะแฟนๆอยากอวดสวยไหมคะ
แต่หมดตั้ง
อ๋อ เดี๋ยวนะ ยังไงถึงจะเห็นน่ารักอ๋อเนี่ยสวยอ่ะ น่ารักมากเลย ปิ๊ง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 
เป็นวาเลนไทน์ด้วย
สวยไหมลิลลี่
ทำสิ่งนี้จะไปไหนคะวันอะไรคะ
นี่วันนี้คือวันที่เจ็ด วันตรุษจีนคือวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดใช่ไหม แล้วก็วันที่สิบสี่ก็วันวาเลนไทน์
แหม
อุบเลยค่ะ
มือข้างนี้ก็จะเป็นตรุษจีนค่ะ
ตรุษจีน
แค่นี้ก็สวยแล้วอะคือไม่ต้องทำเสร็จแล้วสวยแล้วเนี่ย สวยมาก ฝั่งนี้เป็นตรุษจีน ฝั่งนี้เป็นวาเลนไทน์ <laughs> น่ารักมาก เกดก็ทำเล็บเสร็จแล้วค่ะ น่ารักมาก เกดชอบมากเลยค่ะ ช่างเขาเก่งมากเลยค่ะ เขาแค่ดูรูปแล้วเขาก็ทำออกมาเหมือนในรูปเลยค่ะ เก่งๆอะค่ะ ที่นี่นะคะ นอกจากจะทำเล็บแล้ว เขาก็ยังมีต่อขนตา มีพาราฟินมือแล้วก็พาราฟินเท้าด้วยค่ะ มีสปาค่ะ มีนวดคือร้านข้างๆเนี้ยค่ะ ก็เป็นเจ้าของเดียวกันกับที่นี่อะค่ะ เป็นร้านทำเล็บดีๆ ที่มีช่างเก่งๆ ที่เกดอยากแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ